สิ่งใดเป็นผู้รู้อารมณ์ สิ่งนั้นคือจิต สิ่งใดถูกรู้ สิ่งนั้นไม่ใช่จิต บางครั้งครูบาอาจารย์วัดป่า จึงเรียกจิตว่าผู้รู้ คือเรียกตามลักษณะเฉพาะตัวของจิตนั่นเอง และเรียกอารมณ์ว่าสิ่งที่ถูกรู้ คราวนี้ก็มาถึงปัญหาสำคัญเรื่องหนึ่ง คือในเมื่อจิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ ก็แล้วอะไรเป็นผู้รู้จิต คำตอบนี้จะอธิบายเมื่อกล่าวถึงนิยามของคำว่า จิตเห็นจิต จิตมีธรรมชาติดิ้นรน กวัดแกว่ง รักษายาก ห้ามยาก มักถูกอารมณ์ที่ชอบใจและไม่ชอบใจครอบงำ จิตเกิดดับสืบต่อกันอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลาทางทวารต่างๆ คือทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ แต่เกิดได้ทีละดวงเดียว อย่างไรก็ตาม จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้ คือจะฝึกให้เลวก็ได้ จะฝึกให้ดีก็ได้